ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องเนทนะคะ ในช่องเอิม zxc Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เนทก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มานาน <coughs> โอเคนะ เราก็แบบมันก็มีกิจกรรมมาเยอะนะคะ ก็มีการครบรอบสี่ปี เนทก็เพิ่งได้เคนลี่ร่างสอง ความจริงเนทได้นานแล้วล่ะ เขาแจกเงิน สี่หมื่น วันนี้เขาก็แจกอีก สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท คือแบบดีมาก จริงๆนะทุกคนแบบ โอ้โห จะแบบแจกเยอะอย่างจะแบบ จะแจกเยอะมากเลยอะแบบ อือหือ เน็ตก็แบบอุ๊ยดีใจได้เงิน สี่หมื่น เอาไปสุ่มชุดใหม่ได้เสยครั้งแรก คือแบบว่าที่เน็ตเก็บเงินไป สามพัน ใช่ไหมทุกคน ก็คือแบบว่าแบบเน็ตเก็บเงินใช่ไหม ครบ สามพัน แล้วเนทไปสุ่มชุดเนี้ยใน Lucky Royale ไม่ได้ แต่เขาแจกเงินนะ เนทสุ่มครั้งเดียว ได้เฉยอ่ะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปเล่นตาหนึ่งก่อนนะคะ เกม สี่ วี สี่ แบบไม่ลงแรงเนาะ เพราะว่าเนทลงแรงทีไรเนี่ยเนทแรงลดทุกที กว่าจะแรงขึ้น โอ้โห คือแบบยากมาก โอเคเนท ก็รอนะ นี่ก็คือการ ทำคลิป Free Fire แล้วก็มีคนทักมาอีกนะคะ ทุกคนค่ะ คือแบบว่า เอิ่ม <laughs> นะคะ ทักตอนไหนไม่ทักมาทักตอนที่เราทำคลิปเล่นเกมนะ <laughs> นะ อุ้ยทุกคนค่ะ ดูสิ ชุดนี้รู้สึกว่ามันใส่กับหน้าหนาวนะคะ ดูสิมันแบบ อ๋ออีกแล้วคนทักมา ทุกคนค่ะ บางครั้งเขาก็ทักคำหยาบนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนอย่าไปสนใจเถอะนะคะ ทุกคน เนี่ยจะปิดการแจ้งเตือนอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยทำไมตัวเขาเหลืองจัง เขากลัวเราซุ่มยิงหรือเปล่า เฮ้ย โอ้โห ดูสิทุกคน เราไปชาร์จเลยนะ วิ่งหนีอะไรกันจ้าเหลือง โอ้โห ทุกคนเหลืองซุ่มยิงเรานะเหลือง ว้าว คุณเหลือง คุณหนีไปไหนคุณเหลือง คุณเหลืองอยู่ข้างบนนะทุกคน เอาไม่ใช่คุณเหลืองเหรอ ไม่ใช่คุณเหลืองเหรอ อ๋อคุณเหลือง เพื่อนเราดาวแล้ว เราก็ต้องรอคุณเหลืองออกมา ว้าว คุณเหลือง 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 โอเคค่ะ คุณเหลืองตายอัดตัว
แม่นเรื่องผู้บ่าวอยู่บ่
คือแบบมันแหลกมากเลยทุกคน
ความฮักในสื่อโซเชียลน่ะอีหล่า
ทำคลิปแล้วมันแหลก แต่พอไม่ทำแล้วมันไม่แหลก
มันบ่มีหยังแน่นอนดอกเด้อ
บอกไว้ก่อน คือแบบว่า โอ้โห แหลกที่สุดของที่สุด
เอื้อยอยากให้ฝ้ายระวังตัวจักหน่อยหนึ่ง
โอเค ดูสิเฮ้ย
น้องฮู้ว่าน้องเฮ็ดหยังอยู่ให้ตาย
นี่แก
เอื้อยบ่ต้องมายุ่งดอก
รู้สึกว่าเพื่อนเราก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะ เนทเนี่ยใช้ skill carry วิ่งเร็วสู้ฟัด อุ๊ย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ทุกคนได้ยินเสียงเนทไหมอะ
ต่อใช่ไหมคะ
โอเค ดาวไปหนึ่ง
อุ๊ย
ฆ่าคนตายแล้วเรา บาปมาก
นี่แค่ให้เบิ่งนี่นะ
เอ้า ไม่เห็นนะ เห็นเพื่อนเราอยู่ข้างหลังก็นึกว่าเพื่อนเราไม่เห็น ที่ไหนได้เพื่อนเราเห็นนะคะ โอเค เราก็ต้องรอ นี่เหลืออีกกี่คนนะ เหลืออีกแค่สองคน ทีมเราเหลืออีกสามคนนะคะ ในตายคนแรก โอเค
เฮ็ดงานอิหยัง
กดเยี่ยมให้ทุกคนเลยก็แล้วกัน อุ๊ย กดไม่ทันคนนี้ขอโทษด้วย เดี๋ยวตาต่อไปในตายคนแรกเนี่ยกดให้
รู้จักกับฝ้ายมาโดนแล้วบ่
ฮัลโหล เอ้ยชื่อไอวอลไปก็แล้วกันนะ เสือไอวอล
พ่อถอเอื้อย
เสือไอวอลแล้วก็สองควงนะ
กินข้าวแล้วก่อนแล้วจั่งถามเนาะ
เออ
ฝ้าย
เอาเกมมาไว้ตรงนี้เลย
แล้วกินแล้วแล้ว
หืม นี่ก็คือไอซ์บอลของเรา
กับข้าวมาแล้วจ้า
ไอ้ทุกคนค่ะซองควงนี้
ได้เลย
เอาเอายังเดินไม่ไปไหน โดนยิงแล้วหรือ ลาลาโปง นั่นไงทุกคนเห็นไหมตรงนั้นน่ะ แต่ว่าซองควงเราระยะไกลไม่ได้ ต้องไปชาร์จเลย ศพแรกผ่านไปศพต่อไปก็ต้องเป็นเนทแน่นอน รู้สึกว่าเขายังไม่เห็นหรือหรือว่าเห็นแล้ว เขายังไม่เห็นหรอกมา หรือว่าเขาซุ่มอยู่ตรงนี้
และว่าหยังน้ออ้าย
ว้ายตกใจ
มักเอาต่างเปลี่ยน
โอ้ยทำไมมันแหลกจังเลยอะคะทุกคนค่ะดูสิ
บ่หายแต่อ้าย
เนตมาทำคลิปทีไรเนตตายทุกทีนะ
คือเป็น
คือมันแหลกมากจริงๆ
น้อและจักแม่นยุ่งและจักแม่นยากอีหยังแน่แต่บ่แพ้กันคือเก่าเลยเนาะคิดหลายอยู่
เอาอันนี้ไปก็ได้
ฮู้บ่
โอเค
จากอ้ายเป็นอิหยัง
โอเคทุกคนเราก็จะต้องเออ รีบทำคลิปนะคะสามตาแล้วถ้าจบเกมที่สี่จะปิดคลิปทันทีเพราะว่า พื้นที่มันไม่พอเยอะจังวะไหมทุกคนค่ะ หุยทุกคนทุกคนทุกคน คนมันซุ่มหรือเปล่า นั่งหัวเหลืองนี่ก็แบบเสื้อหล่อมากเลยนะอุ้ย คือแบบคุณหัวเหลืองนะคะถ้าฉันเป็นยันเดเละนะอุ้ย นิกิตา
มันบ่ดีมันบ่แซ่บ
มันแหลกเกินไปไหมทุกคน วายหัวแตก วายเพื่อนเฮา โอเคชนะแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะอาบายอาบาย
ดี แต่มื้อนี้อ้าย